ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ นั่นแหละครับ วันนี้ก็คอนเทนต์เหมือนเดิม Terraria แต่วันนี้ผมก็จะมาทำก็ถือว่ามันก็ฟาร์มเยอะอยู่นะ ผมฟาร์มถือว่ารอบนี้ยังดีอยู่ เริ่มฟาร์มเป็นแล้วไปศึกษาข้อมูลมา อย่างน้อยมันก็ได้ไง ผมว่าจะไประเบิดถ้ำสักหน่อย ทุกอย่างต้องเป็นสีทอง ครั้งที่แล้วรถก็ทอง ครั้งนี้ ฮุกก็ทองนะครับ ฝึกประสบการณ์การพูดให้มากกว่านี้ บางทีมันก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอก ให้กับประสบการณ์การพูดของตัวเองเนี่ย โธ่ น่าเสียดายจริงก็จะว่า เนี่ยรถทอง ผมเปลี่ยนไปแล้ว มีแดง เขียว เหลือง น้ำเงิน เรียกกับน้ำโค้กเลย อันนี้ถ้าใครรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เนี่ยผมอยากรู้ว่ามันใช้ทำอะไรได้ ประเด็นคือมัน สวมใส่ได้ก็จริง เนี่ย แต่ผมไม่รู้ภาษามันไว้ใช้อะไร แต่นี่ถือว่ายังดีอยู่ อะไรนะ อ้าว มีตัว หนังสือสีน้ำเงินขึ้นมาครับ จะเกิดอะไรขึ้นทีนี้ ความชิบหาย ตามมาใช่ไหม Terraria ผมก็เกิดความชิบหายตามมาหลายครั้งแล้วในเกมอะ อ๋อ ไอตัวนี้เกิดหรือเปล่า ดูก่อนไม่ใช่มาหลอกขายของแพง ต้องใช่แน่ๆ มันเอาไว้ทำอะไรได้วะ ไม่ซื้อ ก็ ไม่เห็นว่าต้องจำเป็นต้องซื้อเลย อยากให้มาถึงตอนคืนไวๆเว้ย บอสดวงตา เดี๋ยวผมค่อยเสก <coughs> ขอโทษครับ เดี๋ยวผมค่อยเสกออกมาสู้ตอนกลางคืนเนาะ ไประเบิดตรงไหน ไประเบิดไอ้แถวนั้นด้านบนของมัน ขุดก็ไม่ได้ ทำไงได้ ก็ต้องพังแม่งเลย ขุดก็ไม่ได้ ผมทุบแม่งเสียเลือดด้วยนะประเด็นดู เนี่ย ดูเลย เลือดผม200 209 <coughs> อะจาก400อะ โอ้โห จะทำลายก็แม่ง จะทำลายก็เสียเลือด สรุปมันใช่อะไรทำลายมันได้วะ อยู่ๆก็ได้ท็อตแดง กูจะขุดให้บ่อยขึ้นถ้าเป็นอย่างนั้น ขอโหดกว่านี้ ก็จะว่า แสดงว่าต้องไปลงอีกฝั่ง ไปหาอีกฝั่งก่อน โคตรเยอะ พังแม่งเลย ท็อต พังมุมไม่ได้ไข่ดาวโคตรชอบเลยกู เอ้าเจออีกแล้ว เจอเยอะจังวะ สรุปมันโชคร้ายโชคดีวะเนี่ย หรือเสริมค่าความดีเข้าไป มาเอา มาเอ้ยเปิดไม่ได้ แฟร์กัน จะเอาอะไรทิ้งดีอะ นี่มา หลายเรื่องหลายแนวเหลือเกิน นี่มาเฮ็ดนี่มาปุ๊บ สถานที่ต่อไปที่กูจะระเบิดคือที่นี่ มาที่นี่ก็จะเละ โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะ มาสู้บอส แล้วเราก็จะมาสู้บอสตัวแรกของเกมเลย ก็คือ บอสลูกตานั่นเอง ใช่มันเสกได้ก็ต่อเมื่อกลางคืน ไหนๆก็ก่อนจบคลิปก็ต้องสู้บอสให้หน่อยแล้วกัน เอ้ย หลังจากที่ผมสู้บอสเนี่ยผมจะเงียบนะครับ ถ้าเห็นผมเงียบก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะผมใช้สติอยู่ ให้มันติดเลือดหน่อยให้มันติดเลือด ติดดูเลือดติดดูเลือด ใช้ดาบสู้กับบอสอะตึงไหมล่ะ แป๊บเดียวอะครับ easy ดาบนี้ดูดเลือด ไม่มีลานนะ ไม่ได้สู้บอสแบบเป็นลานไม่มีลานก็สู้ได้โอ้โห มึงไม่ได้นึกกูขึ้นได้ก่อนนะสัตว์ ใจเย็น easy ดรอปอะไรมาครับ ดรอปอะไรอ่ะ ผมไม่เห็นเลย ดรอปอะไรก็ช่างมัน แต่ก็ถือว่ายังคุ้มอยู่ที่เรามีหินสกัด รวย โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอาจจะเป็น Terraria ผมอัดไปได้สักสอง EP แล้วใช่ Terraria 2 EP นี่ EP ที่3แล้วก็รอ EP ที่4ที่5ต่อไปนะครับผมน่าจะเล่นอยู่ใช่แล้วผมก็เล่นจนกว่าจะจบเกมแต่ก็ไม่เอาจบเกมอะไรแบบนั้นก็เอาพอแบบว่า ให้แบบคร่าวๆพอได้เล่นอะไรประมาณนั้นก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย